สี่ก็ย่างอยู่ในสวนย่างไปย่างมาพี่น้องมันรกหลายเนาะมัน
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟ ซีทุกผู้ทุกคน ได้ไข่ไก่มาจาก
มันอั่นมันกว้าง สวนคุณแม่ลูกสี่มันกว้างพี่น้องคะ ระหว่างที่ย่างไปย่างมาหมามันเห่าก็พ้อไข่ไก่ ไก่มันเป็นไข่ไก่ป่าเนาะพี่น้องเนาะ พอเอามาถึงบ้านคุณแม่ลูกสี่ก็มานึก นึกถึงว่าถ้าเราเพาะพันธุ์ได้มันก็คงจะดีเนาะ ถ้าเอาไว้หมามันก็จะกินนะพี่น้อง คุณแม่ลูกสี่ก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วก็มาบอกเพื่อนๆในการไลฟ์สดของคุณแม่ลูกสี่ เพื่อนๆก็มาคอมเมนต์คุณแม่ลูกสี่ว่าเอา เอามาฟัก เอาให้ไก่มันฟัก แต่ว่าคุณแม่ลูกสี่ก็บ่มีไก่ที่จะฟัก หรือว่าเอามาอีกวิธีหนึ่งนะคะเนาะ เพื่อนๆก็เอามาฟักแบบใส่โคมไฟฟักเนาะค่ะเนาะ คุณแม่ลูกสี่ก็สิมาลองเบิ่งจัดการเบิ่งพี่น้อง จั่งใดจั่งใดก็มาลุ้นกันเบิ่งเนาะพี่น้องว่ามันจะเป็นลูกไก่บ่ ไข่ไก่ป่าถ้ามันเป็นลูก ถ้ามันเป็นลูกเป็นโตเป็นไก่ออกมาได้คุณแม่ลูกสี่ก็จะเอาไปเลี้ยงในสวนก็จะปล่อยสู่ธรรมชาติคือเก่าพี่น้อง เพราะอนุรักษ์ไว้คุณแม่ลูกสี่ก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่ามันออกมาได้ก็ดีก็มาลองลงมือเบิ่งเนาะพี่น้อง หากว่ามันประสบความสำเร็จก็ถือว่าเราได้ช่วยชีวิตเนาะค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอให้พี่พี่น้องติดตามเบิ่งเป็นกำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ
อืม หลังจากแล้วแล้วพี่น้องก็มาเบิ่งตู้ติล่ะ ตู้คุณแม่ลูกสี่ครอบคลุมตีคือหยังนี่พี่น้อง ทางข้างหลังก็คลุมไปเลยพี่น้อง คลุมไปข้างหลังนี่ พี่น้องคลุมไปเอาผ้าคลุมไปเลยตู้พี่น้อง แล้วก็มีหลอดไฟมีไข่อยู่ตรงนั้นพี่น้อง นี่ คุณแม่ลูกสี่ก็หวังว่ามันสิเป็นลูกไก่ ถ้ามันได้ไก่ก็สิเอาไปเลี้ยงในสวนก็สิเอาไปปล่อย ปล่อยเข้าป่าคือเก่าเนาะ เขาเป็นธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าคุณแม่บ่เก็บมาก็จั่งใดล่ะ หมามันก็สิกินเนาะ งูก็สิกิน ก็ได้เก็บมาแล้วก็กินบ่ลง ก็จำเป็นก็ต้องมาเฮ็ดวิธีการจั่งซี้พี่น้องไข่ไก่หกลูกอยู่ข้างในเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่นี่ล่ะ คุณแม่ลูกสี่ก็เอาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามันเป็นลูกจั่งใดมื้อวันที่ อัน ถ้ามันเป็นลูกจั่งใดอันยี่สิบกว่ามื้อก็จั่งมาเบิ่งพี่น้อง ถ้ายี่สิบกว่ามื้อมันบ่เป็นผลก็จั่งมาว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือเป็นการขั้นทดลองเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องพี่ป้า เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนค่ะ